สวัสดีครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดิมครับ บ่ทันได้ไปไสครับ เพิ่งอาบน้ำเก็บของเสร็จครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านศิลา ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ หาข้าวเช้ากินครับพี่น้อง ก่อนออกเดินทาง จะต้องกินข้าวก่อนนะครับ แม่แกงขี้เหล็กบ่ครับ
แกงขี้เหล็ก
เอาถุงหนึ่งครับผม ถุงจักบาทครับแม่
ถุงละ 20 บาท ใช้แคบหมูเยอะ
เออ คือลูก พ่อแม่มีอยู่เมื่อคืน แม่เพิ่นเอามา ยังเสีย แกงอุจจาระเหล็ก
แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์โค
มีแม่ค้าหน่อยนะ แม่ค้าม่วนงาน
โอ้ บ้านใหญ่ตัวนี้พี่น้อง ผมนึกว่าเป็นบ้านน้อยๆ นะ เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ บ้านศิลา ตำบลศิลา <coughs> เริ่มไอแล้ว เริ่มไอแต่เมื่อคืนแล้วพี่น้อง ปลาดุก พ่อ ปลาใกล้สุกแล้วบ่ครับ ว่าสิเอาปลาดุกครับผม ปลาดุกจักสองตัว
เฮ้ย แม่แบบว่าสิกลับมาเอาอีก มันเอาเบิดล่ะ สุกง่ายบ่ค่ะ ตับ ตับสุกง่ายบ่แม่ ใกล้แล้วบ่ รู้จักไหมเนี่ย รู้ไหมเดี๋ยว กอดลูกสาวดิ
หลับแล้วน่ะ
มีฮอดปลาสดขายนะครับ ปลาอิหยังหนอ พี่น้องอาจจะถามหาบอมแบมไปไหนนะครับ บอมแบมไปกับ <coughs> พี่แบงค์นะครับผม บอมแบมไปกับพี่แบงค์แล้วนะครับ หลังจากที่คลิปแรกแต่เช้านะครับ หลังจากคลิปแรก น้องก็ไปแล้วนะครับ ไปกับพี่แบงค์แล้วก็พี่ไอนะครับ สี่คนนะครับ เพิ่นมุ่งหน้าไปก่อนนะครับ นครพนม เพิ่นสิไปไหว้พระธาตุนะครับพี่น้อง หมู่บ้านบักใหญ่เลยพี่น้อง เมื่อคืนประมาณตี 4 นะครับ ได้ยินเสียงกลองยาว กลองยาวเขาเจ้าแห่นะครับ แห่ไปแต่ทางพี้ล่ะครับ แห่ไปวัดพู้นครับ หม่องเวทีหมอลำนะครับ ผมเพิ่งลงมาจากฉากได้ยินเสียงกลองยาว อ้าว กลองยาวอิหยังมาแห่ยามนี้ ประมาณตี 4 นะครับ เพิ่นว่าแห่หยังล่ะ ผมก็ลืมชื่อแล้ว ผมว่าสิซื้อปิ้งปลาดุก
ครับ
ตับบ่ทันมี ผมสิซื้อปิ้งปลาดุก <coughs> แม่สุกง่ายบ่ครับปลาดุก วันนี้เราจะไปนาแก นครพนม ประมาณเกือบ 300 โลนะครับ
ซุปบักหมี่
ซุปบักหมี่กับแคบหมู
เอามาแถมบ่
แม่เอา แม่ซื้อจักถุงซั่นน่ะ
สองถุง
สองถุง
เอามาแถม
ได้สาม
ของมัก ค่ะพี่น้อง
บรรยากาศเช้านี้ครับ <coughs> กับเสียงมืบๆ ตันดังจักหน่อยครับพี่น้อง แบบว่าอาการมันแบบว่า มันคือจั่งสิไข้หรือมันบ่ไข้นะ ผมก็งง แต่ว่ามันเป็นบ่ส่วงนะครับ สรุปมันไข้หรือมันบ่ไข้ ผมก็งงเจ้าของ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เริ่มไอนะครับ มีไอมีน้ำมูก แล้วก็ แหดๆคอจักหน่อยครับผม
แม่นอยู่ โลอะไรนี่
เดี๋ยวรอกันนะ เรียกพริกหมูตะเกียนะ ขอตังค์แลกตังค์จักพันได้เด้อพ่อไหนได้ 325ได้ไหม
ส่งขายดีกว่าหมู่ในร้านนี้ <coughs> น้องบิวตี้ เอา คือเสียตาแล้วนั่น
โอ้ย นี่ไปกี้กันไหมนี่
เอาละครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ